อ้าย เพิ่นคือว่าตู้ลำโพงอ้ายบ่ดังอ้ายใส่ดอกอิหยังครับ
สิวางสั่นเนาะบาดนี้เนาะ มันแม่นบ่ ไอ้ก็ใส่ตาม ตู้ไอ้ดอกรากหญ้านี่แหล้วดอกราคา1,000 กว่าบาทนี่แหละตั้งแต่สมัยก่อน มันก็ คือว่าหั่นล่ะแต่เพิ่น ก็สิว่าไปต้นทุนชีวิตเฮามันต่างกันเนาะ เฮาก็ใส่ตามยถากรรมเงินบ่มีเฮาก็ใส่ดอกถูกๆมันก็บ่ดังเพิ่นแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างในว่าจั่งซั่น ว่าสิใส่ดอกอิหยังบ่ใส่ดอกอิหยัง บ่ได้ใส่ดอกดีคือเพิ่นดอกเป็นโค้งปั๊มธรรมดานี่แหละครับสิให้เบิ่งข้างใน ก็ หรือว่าเรื่องมันบ่ดังนี่ก็ตามท่านผู้ชมว่าน่ะมี คือว่าการติชมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ผมก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อย ถ้ามีเงินหลายๆก็อยากใส่ของดีพุ่นล่ะครับ เดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งครับบ่ต้องสงสัยกันเลยว่าผมใส่ดอกอิหยังในนี่ อันนี้เล่นงานหมอลำ แต่แสดงสดตู้สดข้างละ8ใบเท่านั้นแหละครับนี่ ก็สิบ่ดังก็สิแม่นบ่จักล่ะคืออาจจะดังก็บ่รู้ นะครับไปเบิ่งครับเดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่ง เดี๋ยวนี้กัน เห็นปะ ตึ๊บอึ๊บ คือแจ๋วนี่แหละครับดอกที่ผมใส่ คาเนะ คาเนะคาเนะ นี่แหละครับ นี่เด้ผมใส่นี่เด้นี่ผมบ่ได้ใส่ยี่ห้อบ่ได้ใส่ดอกโค้งรอโค้งหยางเลยครับผมใส่โค้งปั๊ม น่าจะเป็น มรกตหรือเปล่าวะนี่ผมบ่แน่ใจ คาเนะมรกตนี่ครับ ผมใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าหยังมันบ่ค่อยดังเนาะ เพราะว่ามันเป็น ดอก บ้านๆรากหญ้า แน่นอนครับ ก็เลยมีคำติชมนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังครับ ทางทีมงานก็คอยพัฒนาแก้ไขไปเรื่อยครับก็ พร้อมที่จะรับคำติชมทุกๆอย่าง เด้อครับ ว่า จั่งใดก็ บางทีต้นทุนเฮามันบ่คือกันครับมันบ่ส่ำกันพร้อมพู้นล่ะ ของเพิ่นที่เพิ่นเล่นได้เพิ่นก็ อาจจะกู้หนี้ยืมสินคือกัน แต่ของเพิ่นก็สิลงมือ มาตรฐานไปเลยนะครับผมก็ค่อยๆไต่เอานี่ล่ะ บ่ได้ ยิ่งใหญ่ อลังการดอกครับเฮ็ด นอนใจรักซื่อๆจังได๋ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องไว้นำเด้อครับ กันประมาณนี้แหละครับ ทีมงานคาวีซาวด์เวทีเครื่องเสียงรถ เวทีเครื่องเสียงรถ เวทีรถสุดเจ๋งเนาะครับ จะใส่ตู้ตัวนี้ล่ะเบียด เลยว่าสิเอาลงมาซ่อมแซมใหม่ ดามใหม่ซ่อมมันฟิวมันแตกไปใส่ตีนอย่างแน่ล่ะครับ สิลุยต่อออกพรรษา กา จังได้ก็ ตู้ดีก็ออกแบบมาจากผิดพลาดแน่จักหน่อยอยู่เนาะตู้ผม ตีเองครับตีเอง ตู้ซุมื้อนี้ตีเองล้วนๆเลย เป็น สูตรอิหยังล่ะครับสูตร เอฟฮอนโม่แต่จริงก็เป็นเอฟฮอนล่ะแต่โม่เอาโม่ด้านหน้า ปิดฝาเอาการออกแบบตู้นี่ถือว่าบ่ได้ ตามที่ ดีปานใด เพราะว่ามันใส่ดอกข้างบนเนาะ เพราะว่า ข้อเสียของมันก็คือยามฝนตกน้ำมันจะเข้าไป สิลงไปนี่เบิดเลย อยากให้ดีครับตีตู้ให้อยู่ด้านหลังเด้อ ผมว่าสิจับต่อไปผมก็สิเอาใส่ด้านหลังเบิดล่ะ บ่ไหวแล้วเทิงๆยากน้ำฝนตกนี่แล่นคุ้มผามาเรื่องเทิงถืด ด้านหลังว่านี่บริการใส่ดอกเทิง ครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับกับบ่มีหยังหลายแล้วครับกับประมาณนี้ล่ะ สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชม ร่ำๆรวยๆเด้อครับ สวัสดีครับ